สวัสดีทุกท่านด้วย ครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น map UTTV Super มี Titan Roleplay อาร์ พี สิ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนหา แล้วก็จะมาสอนเล่นด้วย วันนี้ผมจะมาสอนหาอัปเกรดไททันทีวีแมนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมหาไปแล้วครับ เนี่ย แล้วทำตามผมนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ก็แบบนี้ นี้มันก็คือความเลย แล้วก็เดินตามผมมานะครับจะไกลหน่อยนะครับ ถ้าทุกคน ทุกคนจะสังเกตว่า นี่ อะไรวะ เออ ยังไอ้จุดนี้ไม่ได้วะ จะเอาแผนที่ออกใช่ไหมครับ กดตามกระบาดนะครับ มันจะ มันจะนี่มันจะปิด แผนที่แผนที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่ก่อน ตรงนู้น ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็ทำแบบผมนะครับทำแบบผม แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเก็บ เดี๋ยวเราก็ไปรีวิวกัน จะมารีวิวแค่ที่ทำทีวีแมนอัปเกรดนะครับ เพราะ ทุกตัวบางคนอาจจะเล่นกับไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่น อ่ามันจะมี skill แตกต่างกันไป อย่างเช่นพวกไททันร่างยังไม่อัปเกรดก็จะมีแค่อะไร แอม มันแค่ skill ที่ที่เราเห็นใน อี พี บาง อี พี ก็ไม่ได้เอาเข้ามาเลยครับ อันนี้มันมาจากจอมสตูดิโอชัดๆเลย แล้วก็นี่ด้วยจอมสตูดิโอเหมือนกัน ไม่มีอัปเกรดให้ทันขอก่อน โอ้ย เดี๋ยวเขาจะมาดีกันนะครับ โอ้ยว่าง นี่ครับ นี่เป็นอิโมจิครับรีวิวที่ที่ ที่ skill แรกกันเลย ตรงนี้ครับ skill แรกก็เป็นแบบที่ท่าน อี พี ไหนไหนที่ท่านสปิเกอร์แมนโดนพลังไอ้เนี่ยท่านสปิเกอร์เอ้ยท่านทีวีแมน แล้วก็พอจบก็ทำแบบเนี้ย แต่ท่านี้มันเป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรในดาฟักโบมันเป็นช่องอื่นอะที่มันมีก็ซิล่า ว่าใครมาวะ แล้ว skill แรกปลดต่อย skill สองเหยียบ skill สามปล่อยลำแสงที่ฆ่า วันนั้น แล้วต่อไปก็กระชากดาบ skill แรก คว้าหัว ตอนนี้อันนี้ skill เหมือนตัดลำโพงทิ้งอะเหมือนที่โดนเซฟที่สุด ใช่อะ อันนี้คือ skill วาร์ปดาบนะครับ แล้ว skill นี้เป็นการปัด missile ทิ้ง skill นี้เป็นการพ่นลำแสง แล้ว skill นี้ teleport ครับ นี่ครับมันจะมีคำบอกอยู่ ว่า มันจะ cooldown หนึ่งวิคลิก teleport นะครับ skill แรก ที่ ตัววิชาโดนเรียนต่อ อายุคือให้พลังให้กับที่แมน นี่คือ skill ดาบหลักนะครับ โอ้ใช้ตาม อันนี้คือคิวแรก มองไม่เห็น อันนี้คือตัวแทน แล้วก็ดูทั้งหมด ได้เลย ย่อ นี่ดู คิวแรกอันนี้นะครับคิวนี้คิวสองนี้คิวสามสำหรับผมค่ะ มันจะเป็นสีแดงนะครับ จะไปชักดาบออกมาอันนี้ปล่อยปกป้อง ดีไซน์อันนี้ปล่อยพลังอันนี้ teleport อันนี้ปล่อยพลังแบบยิง อันนี้ให้อินดี้ อันนี้ ดาบมาแทงเขียนอันนี้โซน่าอันนี้โซน่าอันนี้โซน่า อันนี้จอแตกจอแตกจอแตกหัวจอแตก โอเคนะครับ ผมว่าให้ข้อมูลกันเลย หรืออยากให้ผมรีวิวอะไร อะไรกันนะครับ คอมเมนต์มานะครับฝากติดตามด้วย